เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเผยอายุได้ใช่ไหมฮะได้นะฮะสามสิบหกนะฮะแต่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อม
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นตั้งแต่สามสิบสี่ย่างสามสิบห้าค่ะ
เพราะอะไรยังไงฮะ
เพราะที่บ้านขายอาหารค่ะ แล้วจะยืนตั้งแต่ตีสามถึงบ่ายสอง
ตีสามขึ้นมาเพื่อปรุงอาหาร
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะเป็นแม่ครัว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เตรียมอาหารตั้งแต่ตีสามเพื่อที่จะขายอาหารไปจนถึง
ใช่ค่ะ บ่ายสองค่ะ
บ่ายสองขายอาหารอะไรพวกไหนยังไงฮะ
ก็จะเป็นข้าวแกงค่ะ
อ่ะข้าวแกงซึ่งก็มีลูกค้าตั้งแต่มื้อเช้า
ใช่
แล้วก็มื้อกลางวัน
ใช่ค่ะ
ลูกค้าเยอะไหมฮะ
เยอะค่ะ เยอะมาก เยอะจนปัจจุบันนี้ต้องเลิก
เอ้าขายดีทำไมเลิกล่ะฮะ
ไม่ไหวค่ะ ไม่ไหวจริงๆ อาการแรกคือเขาจะชาค่ะ ก็รู้สึกว่ายืนแล้วจะชาข้างซ้าย ขาซ้ายชามาก
ชาที่บริเวณปลายเท้าหรือหรือหรือ
ตั้งแต่เท้าถึงสะโพกเลยค่ะ
อ๋อคือตั้งแต่ข้อเท้าไล่มาจนถึงสะโพก
ใช่ ก็เป็นอยู่ประมาณสามเดือนนะคะ ก็คิดว่ามันเรายืนนานไปมากไปอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนลงน้ำหนักข้างซ้ายด้วย
อ่า อ่าฮะ
จะยืนข้างซ้ายน้ำทิ้งน้ำหนักข้างซ้าย
คือทิ้งน้ำหนักมาข้างซ้ายอยู่แล้วได้ไปหาหมอไหมฮะ
ไม่ได้หาหมอค่ะ ชาก็จนมีอยู่วันหนึ่งรู้สึกเหมือนกระดูกเหมือนไม้หักค่ะ คือเดินไวๆแล้วเหมือนไม้มันแตกเหมือนกระดูกดูกหัก
เพราะตรงไหนฮะ
ที่เข่าค่ะ แล้วก็ขยับตัวไม่ได้ ขยับตัวปวด
อืมอืม
ประมาณห้านาที แล้วก็ค่อยๆยกเท้าขึ้น ก็เลยไม่ไหวละ ต้อง
หาหมอแล้ว
ไปโรงพยาบาลละ
อือหือ
คุณหมอก็เอ็กซเรย์เลยค่ะว่าไม่มีหมอนรองกระดูก
ฮะ
ไม่มีหมอนรองกระดูกค่ะ คือว่ากระดูกไปไปไปชนกันแล้วค่ะ ก็ไม่ดีขึ้น รักษาอยู่ประมาณปีกว่าเหมือนกัน
ปีกว่าทนเจ็บอย่างนั้น
ใช่ค่ะ
เช้าก็ต้องมาตื่นมันทำข้าวเตรียมอาหารขาย
ใช่ค่ะ ก็ต้องมีผ้ารัดเข่าตลอด
อันนี้บิมก่อนหรือว่าเลิกสิ่งที่ทำอยู่เป็นประจำ
อ๋อ บีมก่อนค่ะ
อะไรถึงดลใจให้ว่าบิมมันช่วยได้
ตอนเป็นข้อเข่านะคะใช่
เพราะน่าจะไปหาหลายวิธีนะ
ก็เจอคุณจิราภาค่ะ
อ๋อคุณจิเออ
คุณจิราภาเป็นคนแนะนำ
เออคุณเป็นคนบอกบุญนะ
ค่ะ ใช่
อ่ะแล้วทานเริ่มทานจากอะไร
เริ่มทานจากข้อเข่าค่ะ สีชมพู เดินเหมือนคนปกติ ลืมไปเลยว่าตัวเองข้อเสื่อมอยู่
ขอบคุณมากครับคุณอ้อครับ
ผู้ที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมและอักเสบนะครับ ก็เกิดขึ้นจากการที่เม็ดเลือดขาวเนี่ยหลั่งสาร สาม ตัวมากเกินไป คือ ที เอ็น เอฟ อัลฟา อินเทอร์ลูคิน หก และ อินเทอร์ลูคิน สิบเจ็ด นะครับ มันก็ทำให้เกิดอาการอักเสบตามข้อต่างๆ ผู้ที่ใช้แคปซูลของเราเช้า สอง แคปซูล ก่อนนอน สอง แคปซูล ก็จะพบว่าจะมีการหลั่งสาร สาม ตัวนี้ลดลงอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นอาการอักเสบจึงลดลงอย่างรวดเร็วนะ นอกจากนี้ครับ สิ่งที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ย เป็นพืชห้าชนิดคือมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกนะครับเมื่อเราสกัดสารเหล่านี้ออกมาแล้วสารสกัดเหล่านี้มีคุณสมบัติในการสร้างมวลกระดูกอ่อนนะฮะซึ่งสามารถอยู่ในระหว่างชั้นของกระดูกที่มันเสียดสีกัน เพราะอาการเสียดสีกันมันก็ถูก ยับยั้งโดยกระดูกอ่อนซึ่งเปรียบเสมือนฟองน้ำ อยู่ด้วยนะครับเพราะอาการปวดเหล่านั้นจึงหายไป